ก็สลับกล้องก็ได้จะได้ สวัสดีครับ
เอ๊ะคนดู
อ้าวยังไม่มีคนดู แป๊บนึง เปิดเพลงไม่ได้นะลง Facebook เนี่ยมันโดนเซ็นเซอร์นะดูเสียง ติดลิขสิทธิ์ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะนะครับ ก็เจอกันนะวุฒินะครับในช่วงเย็นวันนี้นะครับ วันนี้จะมาจูนนะครับไททันหนึ่งร้อยสิบหกปีศูนย์หกนะครับ มีเทอร์โบเดิมอัพเสื้อกลาง สามพัน อินเตอร์หัวฉีดไททัน สามพันสองร้อย นะฮะ แล้วก็มีระบบน้ำนิดหน่อยมูเล่ปั๊มน้ำนะครับ เอ้ยมูเล่ปั๊มน้ำแล้วก็วาล์วน้ำอ่า แล้วคันนี้ใส่กล่อง Prospeed Black นะครับ พร้อมกับ remap สเต็ป mini stand รวมทั้งมี scv โมจากนวุฒินะครับ ใครๆก็รู้นะไททันรุ่นนี้จะมีปัญหาเรื่องแรงดันตกนะครับก็คือ แรงดันไม่ถึงเป้าตามที่จูนนะครับมันเหมือนกล่องหลักมันเออเออนะครับ คันนี้ยังไม่ได้ใส่กล่อง scv นะครับใช้ scv โมเอาอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดู แรงดันในกล่อง Prospeed Black กันนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมตัดแรงดันเอาไว้นะครับไม่ได้เปิดแรงดันท้ายนะ นี่ก็อยู่กับ พี่บีคุงนะครับแล้วก็ช่างดำนะเดี๋ยวลองให้พี่บีกลับกล้องไปให้ดูนะครับในตารางจูน นะครับที่เห็นนะครับก็คือเป็นตารางจูนแรงดันของกล่อง Prospeed Black นะครับ ผมจะคัดแรงดันไว้ประมาณ สี่จุดสี่ ถึง สี่จุดห้า โวลต์นะครับ อันนี้ไม่ได้ใส่กล่อง scv นะครับใช้ scv เดิมโมนะครับแต่ว่าไม่ใช่ของติดรถนะครับของติดรถเน่ามากทิ้งไปแล้วนะครับ อันนี้ของผมมาโมให้ใส่ให้น้าเขานะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่วงเดินเบาปกติครับ นี่ก็มีเปิดรูน้ำมันเพิ่มอะไรเพิ่มนะครับสำหรับ scv ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูแรงดันกันนะครับว่า ดีขนาดไหนนะฮะ ก็ไม่กดแรงมากนะครับดูเฉยๆ เป็นไงครับ แรงดันเต็มๆนะฮะ สี่จุดห้า ไม่มีร่วงนะครับ สำหรับคนที่ใช้ไททันหนึ่งร้อยสิบหกนะครับ ที่เป็น ตัวเก่านะตัวเก่าตัวแรงดันตกนะครับ scv โมช่วยได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนวุฒินะครับในหน้า Facebook นะครับ สำหรับคนที่ใช้ไททันอยู่นะครับก็ยัง มีอะไรให้เล่นอยู่นะฮะ สังเกตนะครับผมจะจูนแบบควันไม่ค่อยมีนะฮะถ้าไม่กดเต็มๆนะครับ ลองให้ พี่บีส่องไปที่กระจกหลังก็ได้ครับ กระจกมองทางได้ นะ ไม่มีควันนะครับถ้ากดไม่เต็มนะครับเพราะว่ารถแรงดันดีควันมันจะไม่มี อ่ากลับมาดูที่หน้าจอต่อนะครับ อันนี้ก็ใช้หัวฉีดไททันสามพันสองร้อยนะครับ ซึ่งองศาตรงเลยนะครับ องศาตรงกับหัวฉีดเดิมใช้แหวนหนาแบบเดิมได้เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับเสียงเครื่องไม่เขกนะ เดินเบาควันไม่ไหลนะครับ เดินเบาควันไม่ไหลนะครับจอดติดเครื่องไม่มีควันอุยๆออกนะฮะ รถแรงดันดีนะครับยังไงก็ดีนะครับ อย่างคันนี้เป็นต้นนะครับที่บอกไว้คันนี้มานี่เยอะเหมือนกัน อาการรถไม่ดีเลยแรงดันตกนะครับ แล้วก็ รถเร่งมาเยอะแล้วก็เปลี่ยนหัวฉีดด้วยแล้วก็ ยังไม่ต้องทำปั๊มนะครับคันนี้ใช้ปั๊มเดิมนะ แล้วก็ใช้ scv Mo ตัวสั้นช่วยเอานะครับ มันจะได้แรงดันแบบนี้เลย ไม่ต้องมีระบบน้ำมันเลกูเลตปั๊มติ๊กไม่ได้ใช้นะครับ สบายๆนะครับไม่ตกด้วย นี่ก็กำลังมุ่งหน้าลองเทสรถเลยนะครับเตรียมตัว รอ เจ้าของรถมารับกลับนะฮะ ก็ได้เรื่องอยู่เหมือนกันนะครับสเต็ปนี้ ขับสนุกครับ เชิดเชิดได้เลยอ่ะ เพิ่งเปลี่ยนเหล็กรองข้างหลังให้มันสูงขึ้นมาหน่อยค่อยยังชั่วหน่อย เป็นไงครับ scv Mo นะฮะช่วยได้นะครับก็ทำคลิปให้ดูหลายๆคลิปแล้วนะฮะว่าไททัน ตัวเก่าครับแรงดันตกนะครับ ยังไม่มีงบจัดกล่อง scv นะครับก็เอา scv เดิมติดรถมาโมก็ได้นะครับ อะไรอะ อย่าง
เปล่า
ฮะ
ให้ให้ดูหน้าให้ดูหน้า
อ๋อ โอเคครับก็ตอนนี้กำลังลองรถกันอยู่นะฮะก็ เดี๋ยวอีกสักพักก็จะเตรียมตัวเก็บรถแล้วนะครับเพราะว่า กลับไปดูหมาต่อนะครับหมาป่วย ตอนนี้ก็ลอง test รถทดสอบรถอยู่นะครับ ดูความร้อนนะครับนิ่งๆนะครับแปดสิบสอง นะครับ ตอนแรกเก้าสิบสองนะครับเดินเบาวิ่งวิ่งมา วาล์วน้ำตายนะครับคันนี้เกือบแย่เหมือนกันนะฮะเจ้าของรถ นี่ก็มากับน้องๆนะครับ ใครสนใจสเต็ปนี้ก็ทักๆกันมาแล้วกัน นะครับ นี่ก็มาลอง ลองรถกันอยู่นะฮะ ไม่ได้ขับเร็วอะไรนะครับก็แค่ดู boost นะครับดูแรงดัน แล้วก็ดู ค่าตารางจูนต่างๆนะครับว่ามันไปตามที่เราต้องการหรือเปล่านะฮะ เป็นไงครับช่างดำตืดดีไหมโบอัพ
ดีครับ
ดี
ต้องสับระเบิด
เฮ้ย สับระเบิดอะไรจะระเบิดวะเนี่ย เทอร์โบเพิ่งจะใส่นะครับก็คงจะไม่หวดจน boost เยอะหรอกเพราะว่าเป็นเสื้อกลางสามพันการูนซิ่งนะแต่ว่ายังใช้ฝาหน้าเดิมกับโขงหลังเดิมเพราะว่าต้องการให้ติด boost ไวนะครับขับสนุกนะครับ ขับสนุกแน่นอนครับน้าวุฒิการันตีนะฮะเรื่อง อ่า feeling การขับตัวนี้นะครับ เทอร์โบอัพนะครับ สนใจก็ลองทักๆมาดูนะครับ โอเคครับเดี๋ยวแค่นี้ก่อนแล้วกันดีครับ